สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช่างพงปืนยิงปลาผายิงหนูนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัวผายิงหนู ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,290 บาทนะครับ ราคารวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เน้นย้ำว่ารวมส่งเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผม งานก็จะประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้หน้าจอนี้เลยนะครับ เบอร์โทร 096 403 3945 นะครับ ส่วน ID Line ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พงแล้วก็ต่อด้วยเบอร์โทรนะครับ 096 403 3945 นะครับ งานก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ลูกก็เป็นลูกธนูนะครับ เป็นลูกเหล็กนะครับ ลูกธนู ต่อท้ายด้วยตัวเกี่ยวหนังยางเป็นเหล็กนะครับ ปลายก็เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลกรัมนะครับ มีปีก roller นะครับ เป็นปีก roller นะครับ 1,290 บาท ราคาคือรวมส่งเก็บเงินปลายทางแล้วนะครับ ไกจะเป็นไกเหล็กนะครับผม แต่ถ้าเป็นไกมีสแตนเลสมี safe แบบนี้บวกเงินอีก 150 บาทนะครับผม ถ้าเป็นไกสแตนเลสมี safe นะครับ บวก 150 บาทนะครับ จากราคาเดิมนะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักจะเบานะครับ เป็นท้ายไม้ยางพารานะครับ ทำสีแล้วก็แกะสลักลายนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าไม้ยางพาราทนไหม โดยปกติของเนื้อไม้ยางพารานะครับเขาจะเป็นเนื้อไม้ที่ละเอียดนะครับ แล้วก็ มีความทนพอสมควรนะครับ ปกติเขาก็ที่ทำกันก็มีไม้สนไม้อะไร แต่ว่าไม้ยางพารานี่แข็งกว่าไม้สนนะครับ แข็งกว่าไม้สนนอกนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ งานบ้านๆแต่หัวใจสำคัญคือมันเป็นรางอลูมิเนียมนะครับ รางอลูมิเนียมโปรไฟล์นะครับ ข้อดีของรางอลูมิเนียม 1 มีน้ำหนักเบา 2 มันมีความเที่ยงตรงกว่ารางไม้นะครับ เพราะว่ารางไม้ มันขึ้นอยู่ตามสภาพอากาศนะครับ บางทีหน้าฝนหน้าร้อนหน้าหนาว ไม้ก็จะบิดไปคนละทิศละทางนะครับ บางที นะฮะ ดูงานชัดๆเลยนะครับ ก็เป็นปีก roller นะครับผม ข้อดีของปีก roller นะครับ เวลาเรา มัดยางในลักษณะนี้นะครับ ก็คือ เวลาขึ้นยางนะครับ จะขึ้นง่าย แล้วก็เวลายิงมันจะมีความแรงแล้วก็เที่ยงตรงกว่า เราไม่ใส่ปีกนะครับ แต่ตัวนี้เราก็สามารถ ถอดปีกออกได้นะครับ ปีกสามารถถอดได้เลยนะครับ เป็น น็อตหางปลานะครับ ถอดได้เลย ปรับสไลด์ปรับไซส์ได้เลยนะครับ แล้วแต่เราชอบนะครับ ไม่ชอบก็ถอดได้เลยนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าใส่ปีกแล้วเราจะเล็งง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่ใส่ปีก ยางมันจะบังตาเรานะครับ เวลาเราเล็งนะครับผม ถ้าใส่ลูกก็ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับ งานก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม การจองคิวนะครับผมก็ แค่แจ้งชื่อที่อยู่ไว้นะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แต่คิวอาจจะนานนิดนึงนะครับเพราะว่างานตัวนี้เป็นงาน pre-order นะครับผมสั่ง ทำตามที่ลูกค้าสั่งมานะครับเพราะว่าทำไม่ทันอยู่เนาะช่วงนี้ อาจจะล่าช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ว่าต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับกว่าจะทำเสร็จได้แต่ละตัวนะครับต้องเก็บรายละเอียดอยู่นะครับผม นะครับข้อดีนะครับของลูกตัวนี้นะครับ ลูกจะพอดีกับ ลำไอ้รางนะครับ มันจะมีความเที่ยงตรงสูงนะครับทำไมต้องใช้ลูกยาวนะครับคือลูกยาวเวลาเรายิง เราเล็งนะครับมันจะมีความเที่ยงตรงสูงนะครับเวลาลูกออกส่งออกไปนะครับ มันไม่ค่อยออกซ้ายออกขวานะครับ แต่ระยะสูงต่ำนี้อยู่ที่การเล็งของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับว่า ปืนผาเนี่ยลักษณะนี้เป็นปืนที่สามารถเล็งยากนิดหน่อยนิดนึงนะครับต้องใช้ความชำนาญเลยนะครับผมตัวนี้ การเปลี่ยนยางแต่ละครั้งแต่ละทีก็มีผลนะครับยาง ในการเล็งนะครับในการยิงนะครับจะใช้งานยากนิดนึงแต่ถ้าท่านไหนแบบเซียนๆแล้วชำนาญแล้วผมว่าก็ไม่ถือว่ายากนะครับ ก็ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันนะครับขอเข้ามาติดตามเข้ามารับชมเป็นกำลังใจก็ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วนะครับผม พอจะได้มีกำลังใจพัฒนางานออกไปเรื่อยๆนะครับ หลายๆท่านก็พอจะรู้จักผมอยู่นะครับผมช่างพงนะครับจากช่อง DIY by ช่างพงแต่ก่อนทำปืนอัดลมนะครับ ตอนนี้ปืนอัดลมผมไม่ได้ทำแล้วนะครับเพราะว่าตัวนั้นผิดกฎหมายนะครับผม ตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะสามารถพกพาหรือใช้งานได้แต่ว่า ไม่แนะนำให้พกพาไปในที่สาธารณะนะครับ หรือในชุมชนนะครับก็ถือว่าเป็นผิดกฎหมายได้เหมือนกันนะครับถ้าแบบนั้น อยู่ที่เจตนานะครับผม ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับผม จะได้มี กำลังใจพัฒนางานชิ้นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ